รวยปุ๊บ
อ่ะ
อะไรเนี่ยจะแก
มาแล้วพี่จ้า
พี่จ้าพี่จ้าเพ่รักทำไมเรเบ้รักก็เพ่รวย
พี่จ้าพี่ น้องพี่ใส่ เฮ้ย
อะไรอะ
ชุดเราขนาดนี้มันได้เหรอลูกทุ่งอ่ะ
ทำไมไม่ได้อะ
ไม่ได้มันต้อง
อ๋อตรง
ประเทืองเทือง
อาประเทืองประเทืองอาประเทืองประเทือง
เทืองเทือง
แกนี่มันอะไรเนี่ยของแกเนี่ยเอาวันนี้เราสวัสดีคุณผู้ชมก่อนไหม
เออเดี๋ยว
อ่ะ ทำไงเอาหอบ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 เลยอ่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะคะสวัสดีเลยนี่เลยเฟย์ดอเช่ครับพิธีกรสายแฟชั่นแล้วก็สาย
อ่ะ หอบหอบหอบ สวัสดีค่ะ
entertain ตัวจริงเลยนะจ๊ะ
อยู่กับคากิโนะสุดสวยแอปเปิลแสนน่ารักค่ะ
โอ้โหแสนน่ารักมากเลย
ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลย
ยังไง
เมื่อกี้ลูกทุ่งทำไม
ก็ไปคือแบบใจเป็นลูกทุ่งแต่แบบว่าแต่งตัวล็อกลูกทุ่งไงร็อกลูกทุ่ง
อ๋อ เพราะว่าวันนี้เรามีสาวน้อยน้องน้ำอิงไง
ยังไง เขาบอกมีน้ำอิงมานะครับเราก็มีน้องฟองมาด้วยเขาบอกว่าน้ำอิงเนี่ยร้องเพลงเพอมาก
อ่า อ่า
เดี๋ยวจะไปพบกับของเขาในช่วงในเรื่องของ New Star เขาบอก New Star นี่คือแบบว่าใครที่แบบว่าตัวเด่นตัวดัง
แล้วก็ วันนี้เรา มีแบบเด็กๆหน้าใหม่มาให้กุ๊บกิ๊บกิ๊บด้วยอย่างน้องน้ำเทียน
น้องเทียนหอม
อ้าว
น้องเทียน
<laughs> น้ำอิงแล้วก็ต่อด้วยเทียนหอม
อ๋อน้องแล้วก็เทียนหอม
เป็นความ
แล้วคนสุดท้ายคือใคร
ไม่ใช่อันนี้เปิดคนแรกเลยแหละเดี๋ยวเจาะกันว่าอย่างนี้เลย
อ๋อเดี๋ยวเปิดตัวแรกเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปรอชม
Star on Stage กับ
Star on Stage เลยกับนี่เลยพี่ไทย เขาบอกว่าวันนี้จะมาเล่าเรื่องราวของความรักที่เป็นกระแสในโซเชียลวะได้รู้นะเขาเริ่มรักกันเขาบอกว่าเริ่มจากตัวนี้เลยตัวที่อยู่ด้านหน้าของเรากับเคเยาวราชมันมีที่มาที่ไปยังไง
ได้รู้แน่ อ่า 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 เคเยาวราชทำยังไงถึงเป็นสู่รักกับน้อง
เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังขออนุญาตใช้คำว่าเล่าให้ฟังบอกเลยว่าเล่าไปเขินไปเล่าไปอายไปอ่ะ
ทับทิม ฟินจิกหมอน
ไม่ใช่เราฟินกับเขาคือเขาเล่าแล้วมีความรู้สึกว่าตาเขาเป็นประกายมากพี่ไทยนี่คือใช่ย่อยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปพบกับช่วงต่อไปรายการแต่วันนี้นะครับเราจะมาเล่าข่าวก่อนเลยนี่ข่าวนี้เป็นข่าวดีเนาะก็เรียกได้ว่านี่ก็ฟินไม่แพ้กัน
ใช่ อ่า เป็นความรักตลอด
เราไปดูภาพนี่เป็นภาพหวานๆนะจ๊ะนี่เลยเขาบอกคนนี้เลยเป็นนี่เลยนะครับเป็นน้องฉัตรนรินทร์นะครับก็คือมีตำแหน่งด้วยนะครับน้องฉัตรนรินทร์นี่คือได้รองอันดับ1 Miss Universe Thailand นะครับแล้วก็พาสายสะพายไทยแลนด์คว้าไปมงที่ Miss Intercontinental 2023 มาครองนี่แล้วก็เหมือนมงที่ 2 ของไทยที่จากเวทีนี้นะเป็นมงอันดับ1เลยจากเวทีของประเทศไทยที่ไปคว้ามาได้
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เขาก็แบบแหมเขาเรียกว่าอะไรมีความรักนะกับนี่เลยเป็นแม่ น้องคิมนะทิติสันกู๊ดเบิร์นั่นเองก็คือมาจาก The Face นะไทยแลนด์นั่นเองแล้วก็ตัว น้องคิมเนี่ยล่าสุดก็เป็น Mister International 2023 นี่ก็เป็นแบบเสิร์ฟความหวานในโซเชียลตลอด
ค่ะ
เราก็เลยเอาภาพแบบฟินๆจิกหมอนมาเล่าให้ฟังนะ
อ่าภาพหวานๆน่ารักน่ารัก
น่ารักเขาเหมาะสมกันนะสวยหล่อสวยหล่อ
ค่ะ
ก็เป็นแบบว่าต้อนรับในช่วงของเทศกาลแห่งเดือนแห่งความรักแล้วก็ความรักก็ไม่มีวันหมดอายุเนาะก็นะก็หมดอายุก็อยู่ข้างไม่อยู่คนเดียว <laughs>
อุ้ย เผลอไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลยสิต้องกัดสิ
ไม่คุยละเดี๋ยวไปรีบไปคุยกับพี่ไทย
อ๋อยังไปพบชนะไปอุ้ยของพี่ชัยแน่นอนสนุกแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูเลยพี่ชัยน่ารักน่ารักน่ารักจริงจริง
ตามเราเลย โอ้ยชอบมากเลยอ่ะพระเอกของฉันอ่ะอุ้ยกับนางเอกน่ารัก
จริงจริง บ้าแกละ